วันนี้เราได้พบกันไปหมดแล้วนะครับ ทั้งนักล่าฝัน 24 ชีวิต ทั้ง Voice Trainer Acting Trainer Dance Trainer ครูพิเศษประจำบ้าน แต่ไหนๆก็เปิดบ้านทั้งทีนะครับ เราจะขาดบุคคลสำคัญท่านนี้ไม่ได้เลย ขอเสียงปรบมือต้อนรับครูใหญ่ประจำบ้านครับ ครูเอ๋ณรินธร ณ บางช้างครับ ครูเอ๋ ณรินธร ณ บางช้างนะครับ มีประสบการณ์และผลงานมากมาย ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลัง ทั้งการเป็นนักร้องนักแสดง เป็น music director เป็นโปรดิวเซอร์รายการทีวี เป็นครูสอนร้องเพลง ประสบการณ์ทั้งชีวิตที่สะสมมาในวันนี้ จะต้องมารับบทบาทเป็นครูใหญ่ ที่จะต้องดูแลเด็กๆทั้ง 24 คน แทนคุณพ่อคุณแม่ตลอดระยะเวลา 3 เดือน ครูเอ๋มีอะไรจะบอกกับคุณพ่อคุณแม่และเด็กๆบ้างครับเชิญทางนี้ครับ
ขอบคุณค่ะ ก็ปีนี้ได้รับหน้าที่เป็นครูใหญ่ของบ้าน True AF8 นะคะ อันดับแรกเลยเนี่ยอยากจะกล่าวต้อนรับ เด็กๆว่าที่นักล่าฝันของเราทั้ง 24 คนค่ะ เข้าสู่บ้านแห่งการเรียนรู้แล้วก็บ้านแห่งการสานฝันนะคะ แล้วก็ ที่อยากจะพูดก็คือว่า อยากจะให้ทุกๆคนนะคะ ล่าฝันในครั้งนี้ด้วยความตั้งใจอย่างเต็มที่ให้สมกับที่ตัวเราเนี่ยได้ถูกเลือก และได้รับโอกาสได้มายืนอยู่ตรงนี้นะวันนี้นะคะ แล้วก็ ช่วยเป็นตัวอย่างที่ดีกับเยาวชนที่ดูอยู่ทางบ้านทุกๆท่านด้วยนะคะ เพราะว่าเราเองเนี่ยทั้ง 24 คนเนี่ยครูเชื่อว่าเด็กๆทุกคนจะมีแฟนคลับเป็นของตัวเองแล้ว ตอนนี้เต็มไปหมดเลยนะคะไม่ว่าเราจะขยับซ้ายหรือขวาหรือทำอะไรก็ตาม ให้คำนึงไว้ด้วยว่า มีเด็กๆที่ชื่นชอบเราอยู่ ฉะนั้นจงเป็นตัวอย่างที่ดีกับน้องๆต่อไปนะคะ และที่สำคัญที่สุดเลยอยากให้ทุกๆคนเข้าไปอยู่ในบ้านหลังนี้ด้วยความสุขในทุกๆวันค่ะ ส่วนอันดับต่อไปนะคะเอ๋ก็จะต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ บรรดาเทรนเนอร์แล้วก็ครูพิเศษนะคะ ทุกๆท่านที่เสียสละเวลามามอบสิ่งดีๆให้กับเด็กๆทั้ง 24 คนนี้นะคะ แล้วก็ช่วยพัฒนาเขาให้ไปเป็นมืออาชีพ ศิลปินนักแสดงนักร้องมืออาชีพในอนาคตข้างหน้านะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ อันดับสุดท้ายนะคะ อยากจะเรียนกับ คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ ผู้ปกครองของเด็กๆทุกๆท่าน รวมถึง ท่านผู้ชมนะคะที่ชมอยู่ทางบ้านด้วยว่า เอ๋จะดูแลเด็กๆแล้วก็ลูกๆและคนที่ท่านรักทุกคนในนี้อย่างดีที่สุดนะคะแล้วก็จะช่วยกันพัฒนาน้องๆทุกคนให้ก้าวไปสู่ศิลปิน มืออาชีพในอนาคตของวงการบันเทิงของเราขอบคุณค่ะ
ครูเอ๋ ณรินธร ณ บางช้างครับ ครูใหญ่คนล่าสุดของ True Academy Fantasia Season ที่ 8 นะครับ
ค่ะ